คุณต้องเริ่มนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นทันที การขยับร่างกายทันทีเมื่อการนับจบลง มันจะเบี่ยงเบนสมองของคุณ มันจะทำให้สมองขี้กลัวกลายเป็นสมองที่กล้าทำทันที มันคือการค้นพบมนต์วิเศษในชีวิต มันคือการค้นพบพลังในตัวเอง การลงมือทำทันทีนั้นมันจะทำให้คุณได้เปิดรับโลกใบนี้ เปิดรับโอกาสและความเป็นไปได้ มันจะทำให้คุณเลิกนิสัยแย่ๆ มันจะช่วยแก้ปัญหาในทุกความสัมพันธ์ มันจะกู้วิกฤตสุขภาพ การเงิน การงานและธุรกิจ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต กฎ ห้า วินาทีนี้ มันสามารถใช้ได้กับทุกคน ทุกวัย ทุกอาชีพ มันคือเครื่องมือมหัศจรรย์ที่ใช้ง่ายสุดๆ ที่พาคุณไปสู่ทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า เปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ ห้า วินาที เขียนโดยเมล โรบิน หากคุณกำลังค้นหาคนหนึ่งคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ลองส่องกระจกดู คนเราทุกคนล้วนมีพลังอยู่ในตัว แต่ต้องเรียนรู้และค้นพบมันด้วยตัวเอง เมื่อหัวใจคุณพูด คุณไม่จำเป็นต้องคิด เพียงฟังสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำแล้วกล้าที่จะลงมือทำ ความกล้าหาญคือสิทธิ์ที่มีมาแต่กำเนิด มันอยู่ในตัวพวกเราทุกคน และคุณสามารถนำมันออกมาใช้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่คิดที่จะลงมือทำแต่กลับไม่ได้ทำ เราทุกคนล้วนรอเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะลงมือทำ ทุกช่วงเวลาเหมาะสำหรับการทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ดังนั้นเลิกรอโอกาสที่เหมาะสม เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสทำอีกแล้ว เวลาที่คุณรอ คุณไม่ได้แค่ผัดวันประกันพรุ่ง แต่คุณกำลังทำบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น คุณกำลังเกลี้ยกล่อมตัวเองให้เชื่อว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา คุณกำลังขัดขวางความฝันของตัวเอง โลกมอบรางวัลให้กับคนที่กล้าหาญพอที่จะเลิกรอและเริ่มลงมือทำ คุณต้องผลักดันตัวเองให้ก้าวออกจากเขต comfort zone และคุณต้องเริ่มลงมือทำ ความแตกต่างระหว่างคนที่ทำให้ฝันกลายเป็นจริงและคนที่ไม่ได้ทำมีแค่สองอย่างคือ ความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นและวินัยในการที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ กฎ ห้า วินาทีนี้จะเป็นตัวพลิกเกม เพราะการนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกทันที จะบังคับให้คุณเลิกคิดเยอะและเริ่มต้นลงมือทำ ทันทีที่หัวใจและสัญชาตญาณบอกให้คุณลงมือทำตามเป้าหมาย จงนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกไปทำทันที ก่อนที่สมองขี้กลัวและขี้เกียจจะหยุดคุณเอาไว้ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ผู้เขียนจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ด้วยการตัดสินใจคราวละ ห้า วินาทีเท่านั้น ผู้เขียนสร้างกฎ ห้า วินาทีขึ้นมาในช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังพังทลาย สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ค้นพบกฎ ห้า วินาที มันทำให้เธอควบคุมและปรับปรุงทุกอย่างในชีวิตให้ดีขึ้นได้ มันทำให้เธอเปลี่ยนจากความคิดไปเป็นการลงมือทำ การลงมือทำเท่านั้นที่จะทำให้คุณได้ปลดปล่อยพลังภายในตัวเองออกมา คุณจะได้เป็นคนที่คุณอยากเป็น เมื่อคุณนับถอยหลัง ความคิดจะถูกเร่งให้เร็วขึ้น มันคือการขัดจังหวะการคิดแบบปกติของสมองขี้เกียจและขี้กลัว มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของสมอง การนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นทันที มันจะทำให้สมองขี้เกียจ เปลี่ยนเป็นสมองแห่งความสำเร็จด้วยการลงมือทำทันที ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น คุณต้องเริ่มใช้กฎการนับถอยหลังนี้บังคับตัวเอง การใช้กฎนี้ง่ายมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสัญชาตญาณพลุ่งพล่าน บอกให้คุณลงมือทำตามเป้าหมาย คุณต้องเริ่มต้นด้วยการนับถอยหลังกับตัวเอง การนับจะช่วยให้คุณจดจ่อกับเป้าหมายหรือสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจ การนับมันจะเบี่ยงเบนความสนใจออกจากความกังวล ความคิดและความกลัวในหัวของคุณ ทันทีที่คุณนับถึงหนึ่ง คุณจะต้องลุกขึ้นทันที เพื่อจะได้ลงมือทำทันทีที่การนับจบลง ผู้เขียนขอย้ำว่า คุณต้องนับถอยหลังเท่านั้น เพราะถ้าคุณนับ หนึ่ง สอง สาม ไป สี่ และ ห้า มันจะไม่ได้ผล มันจะทำให้คุณนับ หก และ เจ็ด ต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ลงมือทำ การลุกขึ้นทันทีคือส่วนที่สำคัญที่สุดในกฎนี้ เพราะว่าคุณลุกขึ้นทันทีความคิดคุณก็จะเปลี่ยนตาม คุณสามารถบอกตัวเองให้ลุกจากที่นอนได้ ด้วยการนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นทันที คุณสามารถบอกตัวเองให้ไปออกกำลังกายได้ ด้วยการนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกขึ้นไปออกกำลังกายทันที การผลักดันตัวเองให้ลงมือทำเรื่องง่ายๆ เพื่อพาให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า มันจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจและเกิดแรงขับเคลื่อนที่จะทำทันที การโฟกัสไปที่การลงมือทำทันที มันจะทำให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ เมื่อคุณสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ คุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณอยากพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น คุณก็ต้องบังคับตัวเองให้ลงมือทำทันทีให้ได้ การใช้กฎนับถอยหลัง ห้า วินาที มันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนลงมือทำทันที คุณสามารถตั้งค่าความคิดและนิสัยใหม่ได้ ในระหว่างการตัดสินใจแต่ละครั้งเพียง ห้า วินาทีเท่านั้น การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันจะสะสมรวมกัน จนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตัวตนคุณ ความรู้สึกของคุณและวิธีการใช้ชีวิตของคุณ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงไม่ซับซ้อนแต่ก็ไม่ง่าย ซึ่งมีเหตุผลและจุดสำคัญที่ต้องโฟกัสดังนี้ ข้อแรก ห้ามไม่ให้มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น มีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และลุกขึ้นทำทันทีหรือว่าล้มเลิก ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ ก็เป็นเพราะว่าคุณตัดสินใจที่จะทำลายกฎนี้ด้วยตัวเอง ข้อสอง ถ้าคุณเปลี่ยนกิจวัตรยามเช้าได้ คุณจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องอาศัยความตั้งใจลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม การเริ่มต้นลุกจากที่นอนได้ในทุกเช้าแม้จะไม่อยากลุก คือการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงกิจวัตรยามเช้าของคุณ ถ้าคุณสามารถควบคุมชีวิตได้ตั้งแต่ตอนเช้า คุณก็จะควบคุมชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่ามันจะเป็นด้านไหนก็ตาม ข้อสาม พลังงานกระตุ้นคือพลังงานที่ต้องใช้ในตอนเริ่มแรก พลังงานกระตุ้นคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก พลังงานกระตุ้นหมายถึงพลังงานผลักดันในช่วงเริ่มต้น ที่จำเป็นต้องใช้อย่างมหาศาลเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่ได้รับแรงผลักดันอย่างมหาศาล สมองจะพาคุณไปสู่เส้นทางของการไม่ทำอะไรเลย คุณต้องเริ่มต้นใช้พลังงานกระตุ้นตั้งแต่กดปิดนาฬิกาปลุก แล้วลุกขึ้นจากที่นอนทันที การเริ่มต้นใช้กฎ ห้า วินาทีตั้งแต่ลุกจากที่นอน มันจะทำให้ทุกสิ่งแตกต่างออกไปจากเดิม มันจะทำให้คนที่เคยอยู่นิ่งๆ คนที่ไม่ลุกมาทำตามความฝันของตัวเอง ไปเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเองได้ การตื่นเช้าหรือการตื่นนอนตรงเวลาคือการเริ่มต้นวันอย่างทรงพลัง มันจะทำให้คุณทำอะไรได้สำเร็จมากขึ้น เพราะมันคือการปลุกพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ผู้เขียนบอกว่ากฎ ห้า วินาทีไม่จำกัดการเปลี่ยนแปลง มันใช้ได้ผลกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทุกประเภทที่คุณพยายามทำ มีเพียงความคิดของคุณเท่านั้น ที่จำกัดขอบเขตการใช้งานของกฎนี้เอาไว้ ถ้าคุณอยากเลิกนิสัยแย่ๆ และเปิดรับนิสัยใหม่ที่ดีๆ คุณก็แค่ใช้กฎนับถอยหลัง ห้า วินาทีนี้แล้วลงมือทำทันที